สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกของการเรียนนะคะ จะเป็นหน่วยปฐมนิเทศ ซึ่งหน่วยปฐมนิเทศเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยสัปดาห์แรกของเราเนี่ยก็จะเป็นเรียนรู้เรื่องเครื่องแต่งกายค่ะ เครื่องแต่งกายในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ว่าแต่ละวันเนี่ยนักเรียนจะต้องใส่อะไรมาบ้าง ของใส่ชั้นอนุบาล1เนี่ยเราก็จะมีดังนี้ค่ะเริ่มจากวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะคะสำหรับเด็กนักเรียนหญิงนะคะ ของเราเสื้อนักเรียนนะคะจะเป็นคอบัวนะคะ กระโปรงสีแดง มีโบ นะคะ และการปักชื่อนะคะให้ปักด้านขวามือนะคะ มีชื่อนะคะคำนำหน้า ชื่อนามสกุล ข้างบนเป็นเครื่องหมายกทมนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะจะมีสัญลักษณ์กทมที่ผู้ปกครองได้รับแจกจากทางโรงเรียนนะคะ ให้เย็บติดบนกระเป๋าเสื้อนะคะ ส่วนด้านบนนะคะจะให้เด็กๆนะคะปัก ชั้นอนุบาล 1 ทับ ใครอยู่ทับ1ก็ปักทับ1เช่นนี้นะคะ ส่วนกระโปรงจะมีกระดุมนะคะ กระโปรงจีบรอบตัวค่ะ ทีนี้เรามาดูของนักเรียนชายบ้างนะคะ เด็กนักเรียนชาย เสื้อนักเรียนสีขาวนะคะ เอวจ้ำนะคะ เอวจ้ำแบบนี้นะคะ เราไม่ใช้เอวที่ติดกระดุมนะคะ จะเป็นคนละแบบกับเด็กผู้หญิงนะคะ ลักษณะการปักสัญลักษณ์และชื่อเหมือนกันกับเด็กผู้หญิงเลยค่ะ กางเกงนะคะ ข้างหน้าติดตะขอนะคะ ข้างหลังเป็นยางยืดนะคะ แล้วทุกคนก็จะต้องใส่เอี้ยมนะคะ ที่ทางโรงเรียนแจกนะคะ ของเราอนุบาล 1 เอี้ยมของเราจะใช้สีฟ้าลายสก๊อตค่ะ วันพุธนะคะ เราจะแต่งชุดพละนะคะ นี่เป็นแบบฟอร์มนะคะ เป็นชุด sport day ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นสีประจำ โรงเรียนของเราคือสีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ กางเกงวอร์มขายาวนะคะ ในเครื่องแบบชุดพละนี้นะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ เพราะโรงเรียนเราได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคนจะได้รับแจกฟรีค่ะ สวมกับรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ วันศุกร์นะคะวันสุดท้าย จะแต่งกายเป็นเสื้อผ้าไทยนะคะเสื้อผ้าไทยของเรานะคะเป็นลายเด็กไทยนะคะสีเหลืองมีสัญลักษณ์ของโรงเรียนปักอยู่ที่กระเป๋าด้านซ้ายมือสำหรับเสื้อผ้าไทยนี้นะคะ เราจะมีจำหน่ายนะคะแต่ขนาดและไซส์จะต้อง วัดไซส์เด็กและราคาคุณครูจะแจ้งให้ทราบหลังจากที่ได้รับการวัดไซส์ให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ส่วนกางเกงที่ใส่กับเสื้อผ้าไทยก็จะเป็นกางเกงวอร์มที่เราใส่ใน ชุดพละ Sport Day นะคะเป็นกางเกงเหมือนกันนะคะผู้ปกครองสามารถ ใส่ด้วยกันได้นะคะใช้ใส่2วันนะคะหรือไม่ถ้าผู้ปกครองไม่มีเวลาซักก็อาจจะซื้อเพิ่มได้นะคะที่สหกรณ์ของโรงเรียนเรามีจำหน่ายนะคะ
ใส่กับรองเท้า
ใส่กับรองเท้าผ้าใบสีขาวเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาสรุปนะคะว่าวันจันทร์เด็กๆทุกคนจะต้องใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนนะคะวันจันทร์ วันอังคาร
อย่าลืมเอี้ยมนะคะ
นะคะเราจะใส่เครื่องแบบนักเรียนและสวมเอี๊ยมทับนะคะ สวมเอี๊ยมทับในลักษณะนี้นะคะ
พุธจะเป็นพละ Sport Day พฤหัสชุดนักเรียนเหมือนเดิม แล้วก็วันศุกร์ชุดผ้าไทยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะครบ5วันแล้วนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ